ชีวิตก็เหมือนแอปในมือถือ ต้องอัปเดตตัวเองตลอดเวลา ชีวิตก็เหมือนขนมเค้ก ต้องผสมหลายอย่างถึงจะลงตัว ชีวิตก็เหมือนการออกกำลังกาย เหนื่อยแต่ดีต่อใจ ชีวิตก็เหมือนร่ม เปิดตอนฝนตกถึงจะรู้ว่ามีประโยชน์ ชีวิตก็เหมือนอัลบั้มรูปเก่า มีทั้งรอยยิ้มและน้ำตา ชีวิตก็เหมือนถนนลาดชัน ถ้าผ่านได้จะเก่งขึ้นทุกครั้ง ชีวิตก็เหมือนการว่ายน้ำ ถ้าไม่ขยับก็จม ชีวิตก็เหมือนบันไดเลื่อน ถ้าจะขึ้นต้องยืนให้ถูกฝั่ง ชีวิตก็เหมือนเสียงเพลง ไม่ใช่ทุกคนจะชอบแต่ก็ยังมีคนฟัง ชีวิตก็เหมือนการขับรถ ต้องมองกระจกมองหลัง แต่อย่าขับโดยย้อนกลับ ชีวิตก็เหมือนกล้องวงจรปิด บันทึกทุกการกระทำไว้หมด ชีวิตก็เหมือนการตกปลา ต้องรู้จักรอจังหวะที่ใช่ ชีวิตก็เหมือนการล้างจาน ทำบ่อยๆแล้วจะชินไปเอง ชีวิตก็เหมือนการเดินทางไกล ไม่จำเป็นต้องรีบแค่ไปถึงก็พอ ชีวิตก็เหมือนแว่นตา ถ้าไม่เช็ดบ่อยๆจะมองอะไรไม่ชัด ชีวิตก็เหมือนการปลูกต้นไม้ ต้องรดน้ำทุกวันถึงจะโต ชีวิตก็เหมือนการทำอาหาร ต้องลองผิดลองถูกกว่าจะอร่อย